เดี๋ยวเด้อ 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 หาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับผม ซึ่งเป็นเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ เนี่ยผมไปซื้ออยู่ตลาดมานะครับผม หลังจากเลิกงานนะครับ สามเขาพี่น้อง เฮ้ย บ่แม่นสามเขาดอก ส่ำดำใหม่นะครับ แต่ว่าสามไฮ่ยาวโลดพู้นนะ เบิ่งนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นอยู่นะครับผม ผมก็เลยมาหาใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปหาเสียบเหยื่อก่อนนะครับพี่น้อง เสียบให้มันแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงถ้าฝนบ่ตกนะครับผม จั่งมาลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปเสียบให้มันแล้วนะครับผม เนี่ยเบ็ดมีอยู่ 30 หลังนะครับ นี่ครับ กับจิ้งหรีดอีกขีดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจั่งไปลุ้นกันครับมื้อแลงว่าจะหมานหรือบ่หมานนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ฝนบ่ตกนะครับผม เดี๋ยวผมพาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ลมเย็นเซื่อยๆ เลย เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแรกนะครับ เบิ่งหลังแรกกันนะครับผม โอเคนะครับ เหยื่อเหลือนะครับผม บรรยากาศก็ดีๆ นะพี่น้องเด้อ เอ้า มาแล้วครับ ไป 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 ยัง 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 เห็นบ่ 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 นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ
โอ้ ดู
โยม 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 ปลายัง เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันครับ
ปลาดุก
ดูบ่
เออ
เอามาแล้ว ควายนะครับ
โอ้ย อุ้
ย อุ้ย มือบังกล้อง อุ้ย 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 เอา
ถุงใส่
เอา ฝากถือเนี่ย อุ้ย ใส่สวยๆ เลยพี่น้อง อ่ะ เหลือมินมินพี่น้อง <laughs> นี่ โอ้ เอา ใส่ถุงก่อนเอา นี่ โอเคนะครับผม ไปพี่น้อง บ่ นี่ครับ แต้มแรกนะครับผม ไปอีกนะครับผม ไปลุ้นนำกันอีกนะครับ ไหนหลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็เหลือนะครับ เอ้า นั่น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  มาแล้ว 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 ไปครับ ไป ไปข้างหน้า ข้างหน้า หน้ามาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย หยังน้อนี่ เอา เดี๋ยวลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน ปลาหยัง โอ้ ปลาข่อ ปลาดุก ปลาดุก อู้ นี่ตัวนี้
ตัวนี้คักกว่าตัวนั้นอีก
ตัวนี้คักกว่าตัวนั้นอีกวะพี่น้อง 3 นิ้ว หัว 3 นิ้วครับ เกือบ 4 นิ้วนะครับผม
เอามาพุ่น
เกือบมันหลุดมือว่ะ เอา มาพี่น้อง พี่น้อง มาอีกแล้ว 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 ปลาหยังวะ โอ้ ปลาเข็ง ดึงขึ้นมากันนะ
ปลาหน่อยๆ
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ปักแน่นบ่
เออ
อันนี้ นี่ ปลาเข็งครับ แม่ปลาเข็ง ไป ไป ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ย่าง โอ้โห
โอ้ ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยว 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 เบิ่ง เบิ่งกัน เบิ่งกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ไป ถ่ายให้
เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งถ่ายเบิ่ง เอา ถือปลาไว้ก่อน
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง เสร็จละ เสร็จละ
ทางนี้ทางลัดคันเด้อ
ชุบ อุ้ย โอ้
ย
ตัวปลาไหมพี่น้อง ปลาตัว
หลุดไปได้เลย
โอ้ เขียว เขียว เขียว
ต้มส้มเลย
ไปพี่น้อง สี่ตัวแล้วครับ กับปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง บ่หน่อยแล้ววะ ซ้ำซ้อนอยู่ดอก เอ้า นี่ เอ้า อยู่ อยู่ อยู่
เอาพี่ เอาพี่
อยู่ อยู่ พี่น้อง อยู่ อยู่
ตาย
โอ้ โอ้
โอ้ย มันติด
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ถือไว้ ถือไว้ กล้องไว้ เดี๋ยวเด้อ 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 โอ้
ย โอ้ย กุ้มแต่ว่าเบ็ด
พี่น้อง รุ่นแขนเลยครับ ใหญ่กว่าแขนอีก เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดครับ อุ้ย รุ่นแขนผมเลยนี่ เอาละครับพี่น้องยามแล้วนะครับผม ยามแล้วก็ได้นะครับ มีปลาค่อนะครับ ค่อตัวหนึ่งนะครับ ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาดุก ปลาดุกนะครับ ได้ห้าตัวนะครับ
เอ้า ปลาค่อสองตัวตัวนี้
ชิบ เอาฮะ ใส่ปลาค่อใส่ ปลาดุก
เอาไป ตัว
ปลาดุก
กัน
ปลาดุกสามตัว ปลาค่อสองตัว ปลาค่อตัวหนึ่ง เข็ง แล้วก็พี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 5 แล้วครับ ตี 5 5 นาทีนะครับผม พ้อกันยามมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องยามเบ็ดครับนะครับผม กูเบ็ดยามมื้อเช้านะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหลังแรกนะครับ เบิดนะครับผม ยามมื้อเช้านี่มันบ่ค่อยยังดอกนะครับ แต่ยามมื้อคืนนี่มันยังอยู่นะครับ มันขึ้นมันเหลือแถบสุหลังเด้ครับ หลังจะเบิดนะครับ เดี๋ยวผมสิปักไว้จังซี่นะพี่น้อง ผมยังย่างกลับมาเอาอีกนะครับ เอาไปเบิ่งกันอีกพี่น้อง ชิบ อันนี้ก็เบิดนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งหลังคู่กัน หลังคู่กันนี่ก็เบิดนะครับ เอ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เรียบร้อยเลยครับ ปลาค่อนะครับ ตายเลยครับ มันมีหม่องเกาะนะพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศตี 5 ครึ่งนะครับผม ซึ่งผมก็ได้กู้เบ็ดแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ได้นี่แหละครับ ได้ปลาค่อตัวนี้ ได้ปลาค่อตัวเดียวนะครับผม ก็พอก็โอเคนะครับผม ประมาณ 3 นิ้วเลยพี่น้อง เกือบ 3 นิ้วนะครับ นี่ครับ กับเบ็ดนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องบ่าวเทนะครับผม ในการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ มันก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ห้าโตนะครับเนาะ จะเป็นหกโตนะครับ กับยามเช้านะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม